คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคน 1%ถึงประสบความสำเร็จได้รวดเร็วและมั่นคง เคล็ดลับไม่ได้อยู่ที่โชคหรือเงินเพียงอย่างเดียว แต่มันเริ่มจากการลงทุนในตัวเองก่อน ในคลิปนี้คุณจะได้เรียนรู้ว่า การพัฒนาความรู้ ทักษะ และความคิด สร้างโอกาสให้ชีวิตได้อย่างไร เราจะพาคุณเห็นขั้นตอน และเหตุผลที่ทำให้การลงทุนในตัวเอง สร้างผลตอบแทนที่ยาวนาน และคุณจะเข้าใจวิธีเริ่มต้นสร้างตัวเอง เพื่อให้พร้อมรับโอกาสที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตจริง ทำไมคน 1%ถึงเลือกลงทุนในตัวเองก่อนลงทุนอย่างอื่น คนที่ประสบความสำเร็จมักเริ่มต้นด้วยการลงทุนในตัวเอง เพราะพวกเขาเข้าใจดีว่าทรัพยากรที่สำคัญที่สุด คือความรู้ ทักษะ และความสามารถในการคิดวิเคราะห์ การลงทุนนี้อาจเริ่มจากการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งความรู้เชิงทฤษฎีและทักษะปฏิบัติ การอ่านหนังสือ การเข้าคอร์สอบรมในสาขาที่สนใจ ล้วนช่วยสร้างฐานความสามารถที่นำไปต่อยอด สร้างรายได้ หรือแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ คน 1%เลือกลงทุนในความรู้และทักษะเป็นอันดับแรก เพราะรู้ว่าความสามารถของตัวเองเป็นสินทรัพย์ที่ไม่หายไปเหมือนเงิน และสามารถสร้างผลตอบแทนทบต้นในทุกด้านของชีวิต เมื่อเริ่มลงทุนในตัวเอง ความรู้และทักษะที่เพิ่มขึ้น จะทำให้ตัดสินใจได้ดีขึ้น เลือกโอกาสที่เหมาะสม และลดความเสี่ยงจากความผิดพลาด การมีความรู้เชิงลึกช่วยให้มองเห็นแนวโน้มของตลาด เห็นช่องว่างที่คนอื่นมองไม่เห็น และจัดการชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งเหล่านี้สะท้อนกลับมาด้วยความมั่นใจ ทำให้กล้าตัดสินใจ และรับมือกับปัญหาที่ซับซ้อนได้ดียิ่งขึ้น การตัดสินใจที่ดีนำไปสู่การเลือกลงทุนในโอกาสที่มีศักยภาพสูง และสร้างรายได้หรือทรัพย์สินที่ยั่งยืน สิ่งนี้ไม่เพียงเพิ่มความมั่งคั่งทางการเงิน แต่ยังสร้างความมั่งคั่งทางปัญญาและสังคมให้ตัวเอง นอกจากนี้คน 1%ยังใส่ใจสุขภาพและจิตใจควบคู่กัน ออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอ และฝึกสมาธิหรือการจัดการอารมณ์ สิ่งเหล่านี้ทำให้พร้อมเผชิญความท้าทาย มีพลังเรียนรู้ได้เต็มที่ ทำงานได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ การฝึกสมาธิช่วยให้รับมือกับความเครียด และไม่ถอยเมื่อเจอสถานการณ์ยาก การลงทุนด้านสุขภาพและจิตใจทำให้การลงทุนด้านความรู้และทักษะเกิดผลสูงสุด ลองนึกภาพตัวอย่าง คนหนึ่งใช้เวลาวันละ1 ชั่วโมง อ่านหนังสือการเงิน เรียนรู้การบริหารเงิน การจัดพอร์ตลงทุน และการวิเคราะห์ความเสี่ยง ไม่กี่เดือนต่อมา เขาจัดการค่าใช้จ่ายได้ดีขึ้น และเห็นโอกาสลงทุนที่เหมาะสม เมื่อมั่นใจเขาเริ่มลงทุนในหุ้นหรือกองทุน ตามความรู้ที่เรียนมา ผลตอบแทนที่ได้ทำให้มีเงินเพิ่มขึ้น และเขานำเงินส่วนหนึ่งกลับมาลงทุนต่อ ในคอร์สหรือเวิร์กช็อปที่ช่วยพัฒนาทักษะขั้นสูง การเรียนรู้ต่อเนื่องทำให้เขาเลือกหุ้นและธุรกิจที่ดีกว่าเดิม และเมื่อเขาดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย และพักผ่อนเพียงพอ เขามีสมาธิและไม่ตัดสินใจผิดพลาด นี่คือวงจรที่เชื่อมโยงความรู้ทักษะ การลงทุน และสุขภาพเข้าด้วยกัน ทำให้ผลลัพธ์ที่ได้สะท้อนกลับมา ทั้งความมั่งคั่ง การเติบโตส่วนตัว และความสามารถในการจัดการชีวิตระยะยาว นี่จึงอธิบายได้ว่าทำไมคน 1%เลือกลงทุนในตัวเองก่อนเสมอ เพราะเมื่อพัฒนาความรู้ทักษะ สุขภาพ และจิตใจ โอกาสและผลลัพธ์ที่ตามมาจะขยายขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในด้านการเงิน ความสามารถ และคุณภาพชีวิต และทำให้การลงทุนอื่นๆ มีโอกาสสำเร็จสูงสุดในระยะยาว คนสำเร็จมักเน้นเรียนรู้สิ่งที่ตลาดต้องการ การเรียนรู้สิ่งที่ตลาดต้องการ เหมือนการเดินบนถนนเส้นหนึ่ง ที่พาเราไปสู่จุดหมายของความสำเร็จ ทั้งทางธุรกิจและการสร้างคุณค่าให้ตัวเอง ก่อนเริ่มเดิน เราต้องวางแผนและสำรวจเส้นทางข้างหน้า รู้จักสิ่งรอบตัว และทำความเข้าใจภูมิประเทศของตลาด เริ่มจากสังเกตว่าผู้คนต้องการอะไร พวกเขามีปัญหาความเจ็บปวด หรือความต้องการใดที่ยังไม่ได้รับการตอบสนอง คุณสามารถเริ่มจากการสำรวจข้อมูลตลาด อ่านรายงานแนวโน้มอุตสาหกรรม วิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค และสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสังคม เทคโนโลยี และวิถีชีวิต สิ่งเหล่านี้คือแผนที่เบื้องต้น ที่จะช่วยให้คุณไม่หลงทาง เมื่อคุณเริ่มก้าวแรกบนถนนเส้นนี้ คุณจะเจอทางแยกแรก การตัดสินใจที่นี่คือ จะเดินตามสิ่งที่คุณสนใจ หรือเดินตามความต้องการของตลาด คนสำเร็จมักเลือกเดินบนเส้นทางที่ตลาดต้องการ เพราะนั่นคือเส้นทางที่สร้างคุณค่า และผลตอบแทนได้จริง แม้จะไม่ตรงกับความชอบส่วนตัวในตอนแรก แต่การเลือกเส้นทางนี้ ช่วยให้คุณสร้างทักษะและความเชี่ยวชาญ ที่ผู้คนพร้อมจ่าย การตัดสินใจตรงนี้ต้องอาศัยข้อมูล การสังเกตและวิเคราะห์แนวโน้ม เช่นดูว่าเทคโนโลยีใดกำลังเติบโต เศรษฐกิจหรือพฤติกรรมผู้บริโภคกำลังมุ่งไปทางไหน ก้าวต่อไปคือการสำรวจรายละเอียดของเส้นทาง ระหว่างเดินคุณจะเจอป้ายบอกทาง ว่าตลาดต้องการทักษะหรือผลิตภัณฑ์แบบไหน บางป้ายชี้ไปที่ความต้องการที่ชัดเจน เช่นการเรียนรู้ด้านการเงิน การตลาดดิจิทัล หรือทักษะเฉพาะทาง อย่างการเขียนโปรแกรมหรือการออกแบบ การสังเกตสิ่งเหล่านี้ และทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เหมือนการเก็บข้อมูล เพื่อกำหนดเส้นทางที่จะเดินต่อ คุณอาจพบทางแยกหลายเส้นที่น่าสนใจ บางเส้นเต็มไปด้วยการแข่งขันสูง บางเส้นต้องใช้เวลาและทรัพยากรเยอะ การตัดสินใจตรงนี้คือ เลือกเส้นที่คุณสร้างคุณค่าได้จริง ตลาดยอมรับ และคุณสามารถปรับตัวได้ เมื่อแนวโน้มเปลี่ยน ระหว่างเดินทาง การติดตามสัญญาณจากตลาดเป็นสิ่งสำคัญ คุณจะเห็นว่าบางถนนคึกคัก มีผู้คนเข้ามาใช้บริการและซื้อสินค้าอย่างต่อเนื่อง แสดงถึงความต้องการที่แท้จริง การเก็บข้อมูลจากยอดขาย ความคิดเห็นลูกค้า หรือกระแสออนไลน์ จะช่วยให้คุณรู้ว่าตลาดกำลังไปทางไหน เมื่อคุณเลือกเส้นทางที่สอดคล้องกับตลาด การลงทุนเวลาและทรัพยากรจะไม่สูญเปล่า ความรู้และทักษะที่คุณเรียนรู้ จะสร้างผลตอบแทนได้อย่างต่อเนื่อง การเดินทางจึงไม่ใช่เพียงการหาความสำเร็จทางการเงิน แต่ยังเป็นการสร้างความเข้าใจ และความเชี่ยวชาญที่ตลาดต้องการจริง ลองนึกภาพตัวอย่าง ผู้ประกอบการคนหนึ่งสังเกตว่าผู้คนใช้ชีวิตออนไลน์มากขึ้น เขาศึกษาเทรนด์อีคอมเมิร์ซและการตลาดดิจิทัล วิเคราะห์ยอดขายและความต้องการผู้บริโภค ระหว่างทางเขาเจอทางแยก ต้องเลือกระหว่างทำสินค้าเฉพาะกลุ่มที่แข่งขันสูง หรือบริการที่ตลาดต้องการแต่มีผู้เล่นน้อย เขาเลือกเส้นทางที่ตลาดต้องการมากที่สุด สร้างแพลตฟอร์มช่วยขายสินค้าของคนรุ่นใหม่ ที่ไม่มีเวลาหรือความเชี่ยวชาญด้านการตลาด เขาลงทุนเวลาเรียนรู้เครื่องมือดิจิทัล และการตลาดออนไลน์ ทำให้เริ่มสร้างรายได้ได้รวดเร็ว เมื่อตอบสนองตรงความต้องการของตลาด ลูกค้าก็พึงพอใจสูง และผลลัพธ์สะท้อนกลับมาเป็นรายได้ที่มั่นคง ความเชี่ยวชาญและข้อมูลเชิงลึกที่ได้ ช่วยให้เขาปรับบริการและขยายธุรกิจต่อเนื่อง การเดินบนถนนเส้นนี้ จึงเต็มไปด้วยโอกาสที่สอดคล้องกับตลาด และสร้างความสำเร็จอย่างแท้จริง การเรียนรู้สิ่งที่ตลาดต้องการ ไม่ใช่การคาดเดา แต่เป็นการเดินทางที่มีแผน มีการสังเกตวิเคราะห์และปรับตัวเสมอ เมื่อคุณรู้ว่าตลาดต้องการอะไร และตอบสนองได้ตรงจุด การลงทุนในตัวเองและทรัพยากรอื่น จะสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืน ทั้งด้านการเงินความเชี่ยวชาญ และโอกาสเติบโตอย่างต่อเนื่อง ทุกก้าวที่คุณวางอย่างรอบคอบ จะพาคุณเข้าใกล้จุดหมายของความสำเร็จที่แท้จริง การสร้างนิสัยที่ดี คือการลงทุนตลอดชีวิต นิสัยที่ดี คือสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายและค่านิยมของตัวเอง และสามารถสร้างผลลัพธ์เชิงบวกต่อชีวิต ทั้งร่างกาย จิตใจ และความสำเร็จระยะยาว การสร้างนิสัยที่ดีเริ่มจากสิ่งที่อยู่ในใจ สิ่งนี้คือรากฐานของทุกการกระทำ มันคือความเข้าใจลึกๆว่าอะไรสำคัญ และอะไรควรหลีกเลี่ยง ความคิดนี้เกิดจากการสะท้อนตัวเอง และการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน คนที่มีนิสัยดี จะเริ่มจากความชัดเจนว่า อะไรคือสิ่งที่ต้องทำเพื่อให้ชีวิตก้าวหน้า เช่นต้องการสุขภาพดี ต้องการพัฒนาตัวเอง หรืออยากทำงานให้มีประสิทธิภาพ สิ่งเหล่านี้กลายเป็นแรงขับภายใน ที่ผลักดันให้เกิดความคิดต่อเนื่อง เมื่อใจชัดเจน ความคิดจะเริ่มเชื่อมโยงและวิเคราะห์ทางเลือก คุณจะเริ่มตั้งคำถามว่า การกระทำใดสอดคล้องกับเป้าหมาย และการกระทำใดทำให้เป้าหมายล่าช้า คนที่สร้างนิสัยดี จะคิดถึงผลระยะยาวมากกว่าผลระยะสั้น ความคิดจึงทำหน้าที่เป็นตัวกรองการตัดสินใจ ช่วยให้เลือกทำสิ่งที่สำคัญจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่สะดวกเพียงชั่วคราว เมื่อความคิดชัดเจน การตัดสินใจก็เกิดขึ้น การตัดสินใจนี้ สะท้อนถึงการเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องสม่ำเสมอ เช่นเลือกออกกำลังกายแทนการนอนเล่น เลือกอ่านหนังสือหรือเรียนรู้เพิ่มเติม แทนการเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดการพัฒนา การตัดสินใจเหล่านี้ ต้องอาศัยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ที่เกิดจากใจและความคิดที่ประมวลรอบคอบ ขั้นต่อมาคือการลงมือทำ การกระทำคือสิ่งที่ทำให้ความคิดเกิดผลจริง การลงมือทำอย่างต่อเนื่อง จะเปลี่ยนการตัดสินใจให้กลายเป็นนิสัย การทำซ้ำทุกวันทำให้ร่างกายและสมองจดจำและปรับตัว นิสัยที่ดีจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน และไม่ต้องใช้แรงจูงใจมากเหมือนตอนเริ่ม การสร้างนิสัยดีต้องลงทุน ทั้งเวลา ความตั้งใจ ความพยายาม และบางครั้งอาจรวมถึงทรัพยากร เช่นการซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกาย เข้าคอร์สเรียน หรือใช้เครื่องมือช่วยติดตามผล การลงทุนเหล่านี้คุ้มค่า เพราะนิสัยดีสร้างผลลัพธ์ระยะยาว และสะท้อนกลับมาทุกด้านของชีวิต ทั้งสุขภาพ การทำงาน และความสำเร็จส่วนตัว ลองนึกภาพตัวอย่าง คนหนึ่งอยากมีสุขภาพดีและมีสมาธิ เขาเริ่มคิดว่าการออกกำลังกาย และการฝึกสมาธิสำคัญต่อเป้าหมาย จากนั้นเขาตัดสินใจ ว่าจะออกกำลังกายวันละ 30 นาทีทุกเช้า และฝึกสมาธิวันละ 10 นาที เขาลงทุนในรองเท้าวิ่ง และแอปติดตามกิจกรรม เมื่อเขาลงมือทำต่อเนื่องไม่กี่สัปดาห์ ร่างกายเริ่มปรับตัว การออกกำลังกายและฝึกสมาธิ กลายเป็นนิสัย เขาไม่ต้องคิดมากหรือบังคับตัวเองอีกต่อไป ผลลัพธ์สะท้อนกลับมาเป็นร่างกายแข็งแรง จิตใจสงบ และมีสมาธิทำงานหรือเรียนรู้ได้ดีขึ้น นิสัยที่ดีนี้ จึงกลายเป็นการลงทุนตลอดชีวิต เพราะไม่เพียงสร้างคุณค่าให้ปัจจุบัน แต่ยังส่งผลต่อความสำเร็จ และคุณภาพชีวิตในอนาคตอย่างต่อเนื่อง คนสำเร็จไม่รอให้โอกาสมา ต้องสร้างตัวเองก่อน การสร้างตัวเองก่อนที่โอกาสจะมาถึง เป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยการวางแผน การลงมือทำ และการปรับตัวอย่างต่อเนื่อง คนสำเร็จเข้าใจว่าการรอโอกาสเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ เพราะโอกาสมักมาหาเฉพาะคนที่พร้อม และมีความสามารถที่จะคว้าไว้ได้ การสร้างตัวเองจึงเริ่มจากการประเมินตัวเอง และกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อรู้ว่าความสามารถใดจำเป็น และควรพัฒนาอะไรบ้าง สิ่งนี้รวมถึงการสร้างทักษะเฉพาะทาง การพัฒนาทักษะทั่วไปเช่น การสื่อสาร การคิดวิเคราะห์ การบริหารเวลา และการจัดการอารมณ์ รวมไปถึงการสร้างความมั่นใจ และความสามารถในการเผชิญกับความล้มเหลว การสร้างตัวเองไม่ได้หมายถึงการทำให้สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก แต่คือการเริ่มต้นพัฒนาตัวเอง ให้มีศักยภาพมากพอที่จะรับมือกับโอกาสที่เข้ามา เมื่อเริ่มลงมือสร้างตัวเอง กระบวนการมักเป็นการเรียนรู้และฝึกฝนที่ต่อเนื่อง บางครั้งต้องเจอกับความล้มเหลว เพื่อให้เข้าใจจุดอ่อนของตัวเอง การปรับตัวจึงเป็นส่วนสำคัญของการสร้างตัวเอง เพราะไม่มีใครสำเร็จได้ในครั้งแรก ตัวอย่างเช่นการเตรียมตัวสอบ เมื่อเริ่มแรกผู้เรียนอาจมีความตั้งใจ และวางแผนอ่านหนังสืออย่างเต็มที่ แต่ผลสอบครั้งแรกอาจไม่เป็นไปตามคาด การสอบตกในครั้งนี้ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นข้อมูลสะท้อนให้รู้ว่า กระบวนการเตรียมตัวหรือวิธีการเรียนรู้ยังมีข้อบกพร่อง การปรับตัวในขั้นถัดไป คือการวิเคราะห์ว่าพลาดตรงไหน ขาดความเข้าใจเรื่องใด หรือบริหารเวลาไม่เหมาะสม จากนั้นจึงกลับมาฝึกฝนใหม่ด้วยวิธีที่ปรับปรุงแล้ว การฝึกซ้ำ การทำซ้ำข้อสอบเก่า และการเรียนรู้จากคำตอบที่ผิดพลาด จะช่วยสร้างความเข้าใจ และความชำนาญมากขึ้น การปรับตัวแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำๆทำให้ทักษะและความสามารถพัฒนาจนถึงระดับ ที่สามารถทำงานหรือสอบผ่านได้สำเร็จ เมื่อความสามารถถูกพัฒนาไปถึงระดับหนึ่ง โอกาสเริ่มปรากฏ การสร้างตัวเองทำให้สามารถมองเห็น และเข้าใจโอกาสที่เข้ามาได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะคุณมีทักษะและความรู้ ที่ทำให้สามารถตัดสินใจ และลงมือทำได้ทันที ความแตกต่างระหว่างคนที่รอโอกาส กับคนที่สร้างตัวเอง คือคนที่สร้างตัวเองสามารถคว้าโอกาสได้ทันที และใช้ประโยชน์จากมันได้เต็มที่ ในขณะที่คนที่รอเพียงอย่างเดียว อาจพลาด หรือไม่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของโอกาสได้ การสร้างตัวเองจึงเป็นการสร้างความพร้อมให้ตัวเองอยู่เสมอ ทำให้เมื่อโอกาสมาถึง การตัดสินใจและการกระทำเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ และนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ชัดเจน ตัวอย่างสมมุติให้เห็นภาพ นักเรียนคนหนึ่งตั้งเป้าหมายว่าจะสอบเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ เขาเริ่มจากการวางแผนอ่านหนังสือ และฝึกทำโจทย์อย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อสอบครั้งแรกผลคะแนนไม่ถึงเกณฑ์ ความล้มเหลวนี้เป็นสัญญาณให้รู้ว่า กระบวนการเรียนรู้ยังไม่เพียงพอ เขาวิเคราะห์ข้อสอบที่ผิดพลาด ปรับแผนการอ่านหนังสือ เพิ่มเวลาในการทำโจทย์ยาก และฝึกทักษะที่อ่อนแอ จากนั้นกลับมาลงมือฝึกซ้ำ การปรับตัวและฝึกซ้ำหลายครั้งทำให้ความเข้าใจและทักษะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ในที่สุดผลสอบครั้งถัดไปสูงขึ้น จนสอบติดตามเป้าหมาย การเตรียมตัว ฝึกฝน ปรับตัว และสร้างความชำนาญนี้ คือการสร้างตัวเองก่อนที่โอกาสจะมาถึง เมื่อเขาพร้อมและมีความสามารถ โอกาสก็ปรากฏ และเขาสามารถคว้าไว้ได้ทันที กระบวนการนี้สะท้อนให้เห็นว่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชคเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการสร้างตัวเอง และปรับตัวต่อเนื่องเพื่อให้พร้อมเมื่อโอกาสมาถึง การลงทุนในตัวเองคือการสร้างความมั่นคงในชีวิต การลงทุนในตัวเองเพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิต สามารถเปรียบเทียบได้กับการสร้างบ้าน การมีบ้านที่มั่นคงไม่ได้เกิดขึ้นทันทีโดยไม่เตรียมการ ต้องเริ่มจากรากฐานที่แข็งแรง หากรากฐานอ่อน บ้านก็ไม่สามารถยืนหยัดได้ ท่ามกลางพายุและแรงสั่นสะเทือนในชีวิต การลงทุนในตัวเองก็เช่นเดียวกัน รากฐานนี้ประกอบด้วยความรู้ ทักษะ และความเข้าใจในตัวเอง การสร้างความรู้และทักษะ เหมือนการเทคอนกรีตรากฐานให้มั่นคง เพื่อรองรับการตัดสินใจและความท้าทายในชีวิต การลงทุนในสุขภาพและจิตใจ เปรียบเสมือนการเลือกวัสดุก่อสร้างคุณภาพดี ที่จะทำให้บ้านสามารถอยู่ได้นาน และทนต่อปัญหาต่างๆ การมีความมั่นคงทางอารมณ์และจิตใจ ช่วยให้คุณสามารถรับมือกับความเครียด ความล้มเหลว หรือความไม่แน่นอนในชีวิตได้อย่างมั่นคง การลงทุนในตัวเองเพื่อสร้างความมั่นคง ยังรวมถึงการสร้างทักษะด้านการเงิน การบริหารรายได้และการวางแผนการเงิน ช่วยให้ชีวิตไม่สั่นคลอนเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน การบริหารเวลาและการจัดลำดับความสำคัญ เหมือนการวางโครงสร้างภายในบ้านให้ใช้งานได้สะดวก การสร้างเครือข่ายสังคมและความสัมพันธ์ที่ดี เปรียบเสมือนการสร้างบ้าน ให้เชื่อมต่อกับสิ่งแวดล้อมภายนอก การลงทุนในความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหา เหมือนการเสริมโครงสร้างบ้านให้มีความยืดหยุ่น ปรับตัวได้เมื่อต้องเจอสถานการณ์ใหม่ การลงทุนเหล่านี้ทั้งหมดรวมกันทำให้ตัวเองเป็นเหมือนบ้านที่มั่นคง พร้อมรองรับทุกเหตุการณ์ และสามารถเติบโตต่อไปได้ ตัวอย่างคนดังที่สะท้อนแนวคิดนี้คือวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาเริ่มลงทุนในความรู้ตั้งแต่เด็ก โดยอ่านหนังสือและศึกษาเรื่องการเงินและการลงทุนอย่างเข้มข้น เขาเข้าใจพื้นฐานการลงทุน และพฤติกรรมมนุษย์เป็นอย่างดี เมื่อเขาสร้างความรู้และทักษะที่มั่นคง เขาจึงสามารถสร้างพอร์ตการลงทุนที่ยั่งยืน และตอบสนองต่อความผันผวนของตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ การลงทุนในความรู้และทักษะของเขา เปรียบเสมือนการสร้างรากฐานบ้านที่มั่นคง ทำให้เขาไม่เพียงสร้างความมั่นคงทางการเงิน แต่ยังสร้างความมั่นคงในชีวิต ในด้านการตัดสินใจ การวางแผน และความสามารถในการรับมือกับความเสี่ยง ตัวอย่างสมมุติให้เห็นภาพ ผู้ประกอบการคนหนึ่งต้องการสร้างความมั่นคงในชีวิต เขาเริ่มจากการลงทุนในความรู้ ด้วยการเรียนหลักสูตรบริหารธุรกิจและการเงิน เพิ่มทักษะการสื่อสารและการแก้ปัญหา เพื่อให้สามารถจัดการธุรกิจและทีมงานได้ดีขึ้น เขาใช้เวลาออกกำลังกายและฝึกสมาธิ เพื่อรักษาสุขภาพร่างกายและจิตใจให้แข็งแรง เขาลงทุนเรียนรู้การบริหารเงินส่วนตัว และสร้างแผนการออมที่มั่นคง นอกจากนี้เขายังสร้างเครือข่ายเพื่อนร่วมงาน และผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ เมื่อเวลาผ่านไป เขาสามารถทำงานและตัดสินใจ ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนได้อย่างมั่นคง รายได้และความสามารถของเขาเติบโตอย่างต่อเนื่อง และผลลัพธ์ที่ได้สะท้อนถึงความมั่นคง ทั้งด้านการเงิน การงาน สุขภาพ และความสัมพันธ์ การลงทุนในตัวเองทั้งหมดนี้ จึงเหมือนการสร้างบ้านที่แข็งแรงและยั่งยืน พร้อมรองรับทุกสถานการณ์ในชีวิต อย่างมั่นคงและยาวนาน การ coaching หรือการมี mentor คือเครื่องมือสำคัญในการเร่งความสำเร็จ ทั้งสองช่วยให้เราเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง อย่างมีประสิทธิภาพในโลกที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงเร็ว coaching คือกระบวนการที่ผู้เชี่ยวชาญ ช่วยชี้แนะแนวทาง ปรับกระบวนการคิด และสนับสนุนให้เราบรรลุเป้าหมายอย่างเป็นระบบ โค้ชไม่ได้บอกคำตอบตรงๆ แต่ช่วยให้เราค้นพบวิธีที่เหมาะสมกับตัวเอง mentor คือคนที่มีประสบการณ์และความสำเร็จ พร้อมให้คำแนะนำจากเรื่องจริง ถ่ายทอดบทเรียนจากความผิดพลาดและความสำเร็จของเขา การมีโค้ชหรือ mentor ช่วยให้เราไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกมากเกินไป ความสำคัญของ coaching และ mentor ชัดเจนยิ่งขึ้นในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน การตัดสินใจโดยไม่มีข้อมูลหรือประสบการณ์ มักนำไปสู่ความล้มเหลว coaching ช่วยให้เราเห็นภาพรวม วิเคราะห์สถานการณ์อย่างมีเหตุผล และปรับการทำงานให้เหมาะกับเป้าหมาย ส่วน mentor ช่วยให้เราเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของคนอื่น หลีกเลี่ยงกับดักที่ไม่จำเป็น และโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ การมีทั้งโค้ชและ mentor ทำให้เราพัฒนาเร็วขึ้น พร้อมรับมือความท้าทายและโอกาสที่เข้ามา ตัวอย่างสมมุตินักธุรกิจหน้าใหม่คนหนึ่ง ต้องการสร้างเทคโนโลยี เขาจ้างโค้ชมาช่วยวิเคราะห์แผนธุรกิจ ปรับกลยุทธ์การทำงาน และสร้างตารางเวลาที่เหมาะสมให้ทีม อีกด้านหนึ่งเขามี mentor ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งที่ประสบความสำเร็จ คอยเล่าเรื่องการตัดสินใจผิดพลาด และแนะนำวิธีหลีกเลี่ยงปัญหา เมื่อถึงเวลาตัดสินใจเรื่องการระดมทุน เขาสามารถปรับกลยุทธ์ได้อย่างมั่นใจ ผลลัพธ์คือธุรกิจเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ และแก้ปัญหาได้ทันเวลา การ coaching และ mentor ทำหน้าที่เป็นแรงเร่งให้เราเติบโต และคว้าโอกาสได้อย่างมั่นใจ สรุปแล้วการลงทุนในตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จและความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทักษะ หรือการพัฒนาจิตใจ สิ่งเหล่านี้คือรากฐานที่จะสร้างผลลัพธ์ระยะยาว คนที่พัฒนาตัวเองก่อน จะพร้อมรับโอกาสและตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ โอกาสไม่ได้มาเอง แต่มาจากความสามารถและความพร้อมของคุณ การลงทุนในตัวเอง ช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพในทุกด้านของชีวิต ไม่ใช่เพียงเรื่องเงิน แต่รวมถึงเวลา สุขภาพ และความคิดสร้างสรรค์ การเริ่มต้นวันนี้ คือการวางรากฐานให้ชีวิตแข็งแรงและยั่งยืนในอนาคต ความรู้และทักษะที่คุณสร้าง จะตอบแทนคุณในรูปแบบของโอกาสและความสำเร็จ ทุกก้าวที่คุณลงมือทำจะทำให้คุณเติบโตและอยู่เหนือการแข่งขัน จำไว้ว่า การลงทุนในตัวเองวันนี้ คือการสร้างชีวิตที่คุณต้องการในวันข้างหน้า สุดท้าย หากคุณชอบคลิปเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ ช่องรู้ทางรวยรู้ทางใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ